สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องธรรมดี Chanel นะคะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 5 นะคะ เดือน 10 เดือนตุลานะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาคุยกันในส่วนของเรื่องเว็บ WPP นะคะ วันนี้ทางธรรมดี Channel ได้รับข่าวสารมานะคะ จากเพื่อนๆในช่องนี้แหละ เห็นแจ้งกันเข้ามาว่าเว็บ WPP ถอนเงินไม่ได้นะคะสำหรับลูกค้าสายฟรีนะคะ คือสายฟรีจะไม่สามารถถอนเงินได้เนาะเขาแจ้งนะคะบอกว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท แต่ว่าในหน้าระบบเราก็ต้องมีเงินอยู่ที่ 110 บาทนะคะ ค่อยจะถอนได้ ก็สรุปเว็บนี้ยังไม่ confirm นะคะเพื่อนๆธรรมดี Channel ยังไม่ confirm ในการจ่ายของเขาเนาะเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยอดของธรรมดี Channel มีอยู่ที่ 105 บาท เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น 120 บาท เดี๋ยวจะลองมา test ถอนให้ดูนะคะ ช่วงเย็นก็จะลองทำคลิปให้ดู เห็นเขาแจ้งบอกว่าการถอนเงินเนี้ยอยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ แต่มันก็นานนะคะ ก็คือ 2-3 วันเลยทีเดียวนะคะในการถอนเงิน ซึ่งไม่มีใครที่จะกล้าลงทุนหรอกค่ะเพื่อนๆเนาะ ถ้ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้เนาะเอาเป็นว่าการถอนเงินเว็บ WPP ยังไม่ confirm 100% นะคะเพื่อนๆว่าเขาจะจ่ายจริงหรือไม่จริงเนาะ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เราอย่าเพิ่งลงทุนเราหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ เอาไว้ทำอะไรดี Channel ถอนได้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ เว็บนี้มันก็เหมือนกับพวกไลค์แชร์หรือว่าแชร์มีนะคะเพื่อนๆที่ตอนเรากดถอนออกมาสถานะเขาจะขึ้นบอกว่าไม่จ่าย แต่ว่าสักพักหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมง สถานะเขาจะเปลี่ยนนะคะเพื่อนๆเขาจะเปลี่ยนบอกว่ากำลังตรวจสอบเขาจะเปลี่ยนแบบนี้นะ ถ้ามันขึ้นบอกว่าไม่จ่ายเราอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เราจะเพิ่งโวยวายเนาะก็คืออีก 2-3 ชั่วโมง บางทีก็ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ สถานะเขาก็จะเปลี่ยนนำจ่ายนะคะ เราต้องใจเย็นๆในแอปพวกนี้นะคะ บางทีภายใน 24 ชั่วโมง เขาค่อยโอนให้เราสำเร็จเนาะเนื่องจากแอปพวกนี้จะใช้เวลานานนิดนึง เขาไม่ได้ทำการโอนอัตโนมัติจากธนาคารเนาะเขาต้องทำการแมนนวลมือ แล้วก็ทำการตรวจสอบจากพนักงานของเขาก่อนนะคะ เราทำถูกต้องตามกฎกติกาของเขา เขาก็จะนำจ่ายเงินให้กับทางเรานะคะ เดี๋ยวยังไงก็ยังไม่ confirm อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอย้ำก่อนยังไม่ confirm เนาะว่าแอปนี้จ่ายจริงหรือไม่จริงเนาะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหน ได้รับเงินจากแอป WPP แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ทำอะไรดี Channel หน่อยนะคะ แล้วก็แจ้งบอกว่าได้รับเงินแล้วอย่างนี้นะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าสายฟรีนะคะจะถอนไม่ได้ ก็คือเดือนหนึ่งถอนได้เพียง 1 ครั้งก็คือ 100 บาทนะคะ เราก็มาติดตามกันตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวทำอะไรดีจะลงคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งเพื่อนๆเพียงเท่านี้ว่าอย่าเพิ่งลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า